คราวนี้ครูที่จะมีลักษณะที่เป็นโค้ชที่จะมาควบคุมการฝึกและพัฒนาทักษะที่ดีได้เนี่ยจะต้องมี 4 อย่างครับอาจารย์ อันที่ 1 คือต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะฝึกสอน อันที่ 2 คือต้องมีทักษะในการรับรู้ระดับความสามารถระดับทักษะของผู้เรียน อันที่ 3 คือต้องให้ feedback เป็น และอันที่ 4 ก็คือต้องมีความรักที่จะทำหน้าที่เป็นโค้ชที่ดี เรามาขยายความทีละเรื่องนะครับ ปัจจัยที่ 1 เป็นปัจจัยที่ผมกังวลน้อยที่สุดเลยครับ การที่อาจารย์มาอยู่ในตำแหน่งอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นการบอกอยู่พอสมควรครับว่าเราได้คัดสรรแล้วว่าอาจารย์คือคนที่มีความรู้เรื่องนั้นๆเป็นอย่างดี ผมเชื่อว่า ข้อ1เนี่ยเป็นสิ่งที่อาจารย์มีแน่นอน แต่ผม เข้าใจว่าสิ่งที่อาจารย์ต้องกังวลจะเป็นข้อ 2 3 และ 4 บ่อยครั้งอาจารย์อาจจะไม่ให้เวลากับมันอาจารย์ไม่ได้พัฒนาทักษะเหล่านั้นทำให้เรายังดูแลและให้คำแนะนำกับการฝึกทักษะของผู้เรียนได้ไม่ดีพอ องค์ประกอบที่ 2 คืออะไร perceptiveness คือเราต้องรับรู้ได้ว่าผู้เรียน มีระดับทักษะมีระดับความสามารถขนาดไหนอันนี้ต้องใช้ skill ในการฝึกระดับหนึ่งถ้าจะเป็นโค้ชนักกีฬาตาก็ต้องไว มองเห็นเลยว่าทักษะของเขาที่ทำอยู่นั้นมันผิดพลาดตรงไหนจังหวะไหน ถ้าอาจารย์เป็นโค้ชนักร้องหูก็ต้องไวฟังออกว่าจับจังหวะได้โอเคเสียงมันเพี้ยนตรงไหน เสียงจังหวะไหนที่ผิดจังหวะอาจารย์ก็ต้องหูดี ถ้าอาจารย์เป็นโค้ชทางการแพทย์ คุมนักเรียนทำทักษะทำหัตถการตาต้องไว อาจจะต้องมีความสามารถในการ perceive สถานการณ์ที่ดีกว่าผู้เรียนด้วยซ้ำ เราคุมคนทำผ่าตัด เราในฐานะผู้คุมเนี่ย อาจจะมองเห็นสถานการณ์ได้ดีกว่าคนที่กำลังทำผ่าตัดอยู่เราเห็นเลยว่าถ้าเกิดทำการตัดตรงนี้ต่อไปอีกสัก2ครั้งอาจจะเกิดปัญหาแน่เราก็ต้องรับรู้ว่าโอเคต้องหยุดต้องแก้ต้องชี้แนะอะไรก็ว่าไป perceptiveness เป็นทักษะที่อาจารย์ต้องฝึกครับอาจารย์ต้องหาแนวทางว่าจะทำการสังเกตยังไงดูตรงไหนดูอะไรที่ทำให้รู้ว่ากำลังมาถูกทางหรือผิดทาง อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการให้เวลา หลายๆครั้งอาจารย์ตัดสินหรือวินิจฉัยผู้เรียนจากการเห็นว่าทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จหรือทำแล้วผิดพลาดแล้วก็จบโดยที่อาจารย์ไม่ไปพยายาม explore ว่าแล้วมันผิดพลาดตรงไหนเช่น อาจารย์ถามว่านักเรียนวินิจฉัยโรคว่าอะไร อาจารย์ก็รับรู้แค่ว่าเขาวินิจฉัยโรคผิดแต่ถ้าเกิดอาจารย์จะไปถึงระดับที่2ว่าข้อ2เนี่ยอาจารย์ต้อง perceptive ได้ว่าแล้วจะช่วยเขาเนี่ยอาจารย์ต้องรู้ได้ว่าเขาผิดตรงไหน แปลว่าอะไรครับ ถ้าเกิดนักเรียนวินิจฉัยโรคผิดไม่ใช่บอกว่าเอ้ยคุณวินิจฉัยโรคไม่ถูกจบ เราก็ต้องคุยต่อทำไมถึงคิดเช่นนั้นลองเล่ากระบวนการคิดมาซิว่าคุณใช้ข้อมูลส่วนใดตัดสินใจตรงไหนตัดสินใจอย่างไรจึงมาสู่ข้อสรุปนั้นๆ พออาจารย์สามารถรับรู้ได้ว่ากระบวนการคิดของเขาเป็นอย่างไรอาจารย์จะมีแนวทางที่จะ แนะนำเขาได้ดีขึ้น อาจารย์จะรับรู้ได้ว่าความผิดพลาดอยู่ตรงจุดนี้นี่เองเราต้องแก้ไขตรงจุดนี้ ดังนั้นมันเกิดจากการที่อาจารย์ต้องฝึกทักษะส่วนหนึ่งและอาจารย์ต้องให้เวลากับกระบวนการที่จะอยู่กับนักศึกษา เข้าใจเขารับรู้ได้ว่าเขาเกิดความ ผิดพลาดตรงไหน รับรู้ได้ว่าเขาต้องการแก้ไขตรงไหน รู้ได้ว่าเขามีจุดไหนที่ทำได้ไม่ดี แล้วทักษะที่ 3 คือพออาจารย์รับรู้ได้แล้วว่าเขาทำได้ไม่ดีตรงไหน ตรงไหนต้องแก้ ตรงไหนต้องคงไว้ อาจารย์ควรต้องมีทักษะของการให้ feedback อาจารย์ต้องมีวิธีการให้ข้อมูลป้อนกลับที่ผู้เรียนรับได้ และผู้เรียนเอาไปพัฒนาได้ อันที่ 4 คืออาจารย์ต้องมีใจรักครับอาจารย์ กระบวนการที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยใช้เวลา อาจารย์ต้องมีเวลาอยู่กับนักเรียน บางครั้งอาจจะเกินเวลาที่อาจารย์ commit ไว้ เกินเวลาราชการ อาจารย์อาจจะต้องมาทำให้นักเรียนทำฝึกซ้ำฝึกซ้ำฝึกซ้ำแล้วอาจารย์แก้ไข แก้ไข แล้วก็ feedback ไปอ่ะยังไม่ดีขึ้นอ่ะทำใหม่ feedback ใหม่ กระบวนการเหล่านี้ใช้เวลาใช้ความอดทน ถ้าอาจารย์ไม่รักในความเป็นครู อาจารย์จะ suffer แต่อาจารย์มีใจรักในความเป็นครู จะรู้สึกโอ้ ฉันชอบนะที่เห็นนักเรียนพัฒนาขึ้น ถึงแม้ฉันจะใช้เวลาเยอะหน่อยก็ตาม แต่นักเรียนดีขึ้นเก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้น ถ้าอาจารย์มีใจรักอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์จะเป็นโค้ชที่ดีได้ นั้นจะมี 4 องค์ประกอบที่ผมอยากจะเน้นนะครับ